หนึ่งสองสามยิ้มครับ กล้องข้างหลังนะครับ
กล้องนี้ค่ะ ทุกคนค่ะกล้องนี้นะคะ
ก็ต้องยอมรับนะครับว่ามีผู้ผลิตสื่อแล้วก็ต้องมีผู้รับสื่อด้วยนะครับ แต่ว่าผู้ที่รับวิสิตยืนชิดนิดนึงครับครับ
โอเคครับขออนุญาตมองกล้องตรงกลางนะครับหนึ่งสองสาม
ครับและอีกช็อตหนึ่งนะครับขอ นี่นะครับสัญลักษณ์นกครับเป็นกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะครับ
ขออนุญาตมองกล้องตรงกลางนะครับขอรอยยิ้มนะครับหนึ่งสองสาม นะครับ หนึ่งสองสาม
ครับจากทางกองทุนครับแล้วก็พวกเราทุกคนนะครับในฐานะของภาคีเครือข่ายภาค ยิ้มกว้างๆให้ทะลุแมสเลยนะครับ อันนี้คือช็อตที่หนึ่งนะครับ เป็นภาพที่สวยงามนะครับ พลังภาคีเครือข่ายเซลฟี่นะครับ อีกสองช็อตด้วยกันนะครับ เองก็ได้ครับ คราวนี้นะครับในการส่งสารเราเองเนี่ยหนึ่งเลยนะครับ เราต้องรู้วัตถุประสงค์ก่อนจะทำอย่างไรครับในการที่จะทำให้ข้อมูลข่าวสารโซเชียลมีเดียสื่อต่างๆของเราที่